ค่ะน้ำขิงค่ะวันนี้น้ำขิงก็จะมารีวิวเค้กส้มหน้านิ่มนะคะ นี่ ว้าว นี่นะคะพอแกะออกมาก็จะ นี่นะคะพอแกะออกมาก็จะมีส้มสามชิ้นนะคะ ก็ ก็จะเป็นชิ้นแบบนี้นะคะแต่แล้วพอกดลงไปตรงนี้เหมือนมันนิ่มเหมือนเยลลี่เลยค่ะ เดี๋ยวเราลองมาชิมกันนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ รสชาติก็จะ เปรี้ยวๆแล้วก็หวาน ค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ ตัวเค้กนุ่มมากเลยค่ะอร่อยมากเลย โอ้ยเจ็บโอ้ย น้ำขิงขอเอาส้มออกก่อนนะคะ เดี๋ยวขิงก็จะกิน ค่ะหนึ่งแค่หนึ่งคำนะคะเพื่อ เพื่อความสะดวก ใหญ่ไป อารุณ ผมเหมือนพ่อ หมูฟโมกเหรอ สำหรับคลิปนี้นะขิงก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ขิงด้วยค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณเพื่อนๆที่มาจาก TikTok นะคะ